แคลดีอะกัดโลด
อืม กรอบ
มันจะกรอบไหมล่ะ
แม่น
เอาอีกบ่ อืมตักเอง
อืม อืม
ตักเองเพิ่ม
บอกกินเปรี้ยว
เพราะว่าผิวงาม
อืม
เป็นว่าบ่เหี่ยวเลยเก๋อะ
ตอนนี้ละตีรับตามึมๆนี่ได้แล้วแต่อีแม่เว้าติ อันมานั่งทานั่งมือนตาทาเมาๆนี่บ่ได้เลย อีตีอ่ะ
<laughs> แม่ส่วนพันแต่ว่าพัน
อืม
แต่ก็เป็นนางเอกเนาะ
โทรแกสินั่นเอง
อืม
คือบ้าน เอาเส้นลวกเส้นเล็กมาใส่กัน
แต่อิ่มนะ
อืมก็ว่าอิ่มเหรอวะ
วาง อืม
เอากุ้งมาแม่ อืมมามากุ้ง แล้วก็วางผิดเยอะ นกตัววาง
มีคนวางเนี่ย
อืม
อืม โอ้ย
เดี๋ยวนะ อืม
น่ากินแน่ไงวะ
ถ้ากินถ้าเสร็จแล้ว
เกือบสิบนาที
อืม ความผิดของมึงเลย
<laughs> ให้เราทาย
อืมใช่โดน
อืม
ลูกโป่ง
เอาน้ำไปเอาน้ำบ่
บอกแต่แกไม่ชนหรอวะ
เอาน้ำบ่
นี่แล้ว นาตีอะ
มานี่แล้ว
เอา เอา
เลือกกระติกนี่
อืม
กุ้งก็ตัวใหญ่ซะแล้วเถอะ
ถุงละสองร้อยนี่บาท
อืม
เขาเห็ดเป็นถุง
แต่ไงมันแสบ
นั่นเหลือถุงสุดท้ายในรถตัด
อืม
อืม โรงงานอยู่เยอะๆอ่ะอืม
ใหญ่ ว้าวอืม
อืม
ที่แรกว่าบ่เอา
ก็อยากตักเองถามแล้วคือจะตักเองดอก
อืม
อืม มาเด้อค่ะ
อืม
อืมอิ่มเลยจังเอิญ <laughs> เผ็ดหลายแซ่บ นี่ส่วนก็กินได้ ตุยตุย
อืม
เพราะว่าสวยว่างเพียง
แม่บ่ต้องแกะแม่บ่ต้องแกะอันแกะ
กินเลย
อืม
ข้างหน้ากินเลย
อืมอ่า
กัด
หางมันแข็ง
กัดเลยอืม
ยกหางอืม
เออ
กัดมองงานชุดมาออก
ยกหางกัดอืม แม่เสียงลงแง่ไปหยัง
อืม ปูดองนี่อันใดเนี่ยอันนี้ในกล้องหรือว่าอยู่ใน
บอกซื้อมา
ซื้อใหม่
โอ้ซื้อโอ้ซื้อซื้อให้ปูดอง
จ้ะ
ซื้อแล้ว
แล้วตีดองไว้ก็มีกล้องนึงเนาะ
มัน
อืม
อืม
ลืมไปกันแก่เลยนะ
อืม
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 <laughs>
แนวซื้อมันแซ่บเป็นหยัง บ่ซื้อมาบ่รู้ว่ามีบ่ก็เลย
อืม แต่บ่รู้ว่ามันสิแซ่บหรือนี่ก็บ่
เฮ็ดเองติ
แม่นดองเอง
นี่หมายถึงเราดองเอง
แม่น
อืม อืม
ผักอิหยังก็เขาเอิ้นน่ะอ้อย
ผักทอด
สลัดทอด
สลัดคอด
สลัด
พอตะเกะเนาะก็มีได้
อืม
สลัดคอส
ละแต่แกงรอตะเกะอะ กินได้ได้อยู่หั่นน่ะมันนี่มันมันตายเบิดเสีย
อืม
ตายเผ็ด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 แซ่บแต่เผ็ด
อืม
หอยนี่มันโดนแล้วแต่ว่า
คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้
อืม
อุจจาระก็ยังแม่เลย
อืม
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 อืม เพราะคนจองเนี่ย บางคนเขาเจ้า ตำลวกแล้วก็ตำแต่
ลวกเลยเลย
อืม
อืม
กินได้ใช้แต่น้อยหนึ่งอืม
แต่อืมอืม
ปิงก็อีหยังขนมเส้นที่แถวทั้งอุบลทั้ง
ใช้ไปน้อยหนึ่ง
อืม
สกลน่ะ คนลวกผักกันจอง
ค่ะ
เป็นหลักเลยใช้ขนมเส้นกิน
อืม
แซ่บแซ่บเพิ่นว่า
มันยากเลยว่ะ
อืม
ค่ะจ้ะ
ไม่อยากดอกเรื่องมันเปื่อย ไอ้บ่เนี่ยกุ้งแม่
บ่
อืม
กินแล้ว
มันแต่เผ็ด
กินไปกินมาก็เผ็ด
มันบ่ล่ะปู
มัน
มันมัน
อืมอืมอืม
มาเอาไปวางแม่แกเลยวางใส่ถ้วยเจ้าเออ
มัน น่ะแกคือเลย ค่อยๆไง
เอาข้าวบ่ข้าวจำบ่
กินเอาไป
อืม อืมข้าวอิ่มแล้ว
อืมว่าจะกินกับบักม่วงว่าหั่น
อืม
กินข้าวกับบักม่วงไปเลยเนี่ย
แล้วเก่งได้แหละแล้วกินน้ำเฮาได้นี่เนาะ
อืมน่ารักมาส่วน
เผ็ดบ่แม่
เฮ็ดอยู่
อืมเผ็ดอืมอืมอยาก
ภาษากูอยาก
อืม
อยากว่ามันเป็นตาแซ่บนะ
เก้าสิบแล้วหกสิบหกก็ยังไปบ่
อืม
สู้ตายเนาะ
รอดเลย
เออ
อืม
อืมหกสิบหก
เพราะ
ขายแล้วสิสาวเพชรแล้วสิขยาย
ยังไปบ่รอดเลย
เฮ้ยอย่ามันตาย
ส่วนหยังนะ
บ่เอาแล้วเฮ็ดคลิปแบบนี้
อืมเธอเจ็บกิน
บ่ไหวบ่ไหวเอาอัดคลิปต่อกันทีนะ
แม่กินจ้า
อ่า
แล้วก็ลุง
ก็นี่ล่ะไอ้เพจคู่โนดนะอาทิตย์กินนะเฮ็ดคลิปอยู่สองปีน้ำหนักขึ้นไปเป็นร้อย
นี่เดี๋ยวนี่เด็กขึ้นสิบกิโลแล้วปี
แม่
ไอ้
นี้
กินแท้ถ้าเฮ็ด
กี้
ปี
คลิปกินแบบนี้
ไอ้กี้แกหุ่นดีดีผู้ดีเป็นคู่โนด
อ่า
แกปูดองที่แม่เจ้าคนนี้จำบ่แม่
นะ
บ่บ่อิ่มแล้ว
อ๋อถึง
ถามแล้วแล้วแล้วอิ่มเขา
บ่เที่ยเดียวก็ได้ดอกตอบ ตอบนี่ตอบยักวนพะนั่นบ่เที่ยเดียวก็ได้เพชรหลายอย่ามันโอ้มาถึงกาแฟก็กาแฟแก้วยายพรกินได้ก็จะแบบ
อืม
ได้ได้ได้
เพชร รู้สึกว่ายายพรจอยลงได้เฮ็ดเวียกหลายเราเฮ็ดเวียกอีตีก็อ้วนขึ้น
เออมาเกี่ยวยังฟังแล้วอ่ะ
นอนกูซูกูซู
<laughs>
เออบ่
แล้วก็
ผู้หนึ่ง
เกี่ยว
ลุกขึ้นมากิน
อ๋อผู้หนึ่งเฮ็ดเวียกหลายขึ้นก็เลยจ่อยผู้หนึ่งเฮ็ดเวียก
สิเฮ็ดเวียกอีหยังหลายบ่ได้เฮ็ด
ประพอดมานาทีต้องบ่ายเลย
น้อยลงก็เลยอ้วน
โอ้
ดูจุบจุบให้เฮียใส่น้ำมันนี่ซะเด้อ
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
อืม
สิเฮ็ดอีหยังหลายก็ปกติอยู่แล้วอยู่บ้านบ่พอเฮ็ดจั่งซี้อยู่แล้ว
จ้า
ให้รูปให้อีนุยบักหนุ่มเบิ่งได้ไหมโอ้ยแม่น้ำหนักลดเยอะแล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ย
อืม
อืม
อ่า
มีแต่ว่ามันดีมีแต่มันว่าดี
ที่ว่าแม่ไปเหนื่อยใช่ไหม
อืม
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 ทำงานหนัก
นี่จะบอกทำงานให้คุ้มมือเงินเดือนนะเจ้านายไม่อยู่ไม่ได้แอบนอนนะมันหาได้บ้างหรอ
<laughs> อืม
ย่าเยอะกินอันนี้แก้เผ็ดได้เนี่ยบักล้องกอง
มันฟ้าเผ็ดแล้ว
อืม
พอใครไงแล้ว
อืม
กินนมอ่ะนมอม
ไม่โซนอะผ้าเอากระดาษนะไม่โซนเซ็ต
อ่าเผ็ด
หมูกย่อย
ค่อยๆจูบเด้อ
เขากับว่า
ฮะ
ดองลงเลย
เขาเจ้าบ่ดองโดนเขาเจ้าดองขายบ่ได้
เวิร์ดโดนมันก็บ่งาม
ขายเนาะ
โดนโดนมันก็วาว
เกินไปแม่
อืม
ตัวแม่
แม่น
คันเขาเอาไว้โดนมันก็วาว
ดองซ้ำนี่แหละ
อืม
ปูดองน่ะอืมให้เชียวไปซื้อคือบักเตอร์สั้นวะ
เออ
แล้วพ่อนกินกุ้งมาตัวนั้นนอนละงานเอง
บ่ทันได้กินจักตัวเด้เบิดกินยังเบิดครับ
อิ่มเลยเด้ อิ่มเลยได้ข่อย
อืม
บางเบิดมันก็ทันได้กินเฮามากินเบิดในใจ
อืม
อืมแล้วอย่างเงี้ยแกเผ็ดคือบ่ให้แม่
แล้วบ่เอาถามแล้วแล้วไม่เอาน้องพ่อแล้วบ่เอา
อมจังน้อยติล่ะ
ใต้หันลูกชายนั่นขนมมาดิ
อมจังน้อย อมจังน้อย
เอานี่ได้ของปูดองยายพรดูนี่เอาถั่วขนมนั่นมาด้วยขนมให้
ใครเอาไปยกเอาเด้อ
น้องวายนั่น
แม่
อะไรอะไร
เนี่ย
ขนมอยู่ใต้อันทั้งใจ
นั่น
ขนม
เห็นบอกกูเอายิบออกไป
พี่แมวออกเลยเลยเหรอ
ขนมคือหยัง
อืมขนมบ่แม่นบ่
เฮ้ยเดี๋ยวแปลมาให้เดี๋ยวแปลมาให้เดี๋ยวแปลมาให้
ได้แล้วได้แล้วยัง
เดี๋ยวเราก็เห็นหมอง
ได้
เอาละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
แก้วมาใส่ของห้อง
บ๊ายบาย ไปแล้วอืม
บ๊ายบายลูกหลานมาแล้วแม่
เชิญบ๊ายบายอาคลิปได้แล้วนะ
บาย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 ลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม
น้องไอเอาที่แม่กินไปลงเพจจ้ะตัวนี้ให้แม่ เอาตัวเนี้ยตัวนี้ให้แม่
ค่ะ
ตัวนั้นไปลงเพจแล้วตัวกินแม่กินนะ
เอาใช่ว่าจะกินกับกาแฟ
แม่เชื่อน้องแหวนว่ามันสิแตก